สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัญญาณที่น่าสนใจมาก ๆ ในตลาดทองคำนะคะ มีข้อมูลชี้ว่าตลาดทองคำกระดาษ หรือพวก derivative เนี่ยกำลังดูเปราะบาง แล้วมันเหมือนจะเกี่ยวกับการที่ธนาคารกลางทั่วโลก เอ่อกำลังเร่งถอนทองคำแท่งจริง ๆ ออกมากันเยอะเลยค่ะ คำถามก็คือว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกัน แล้วภาพใหญ่เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อระบบการเงินโลก หรือว่าทิศทางราคาทองคำบ้างคะ
ครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจนิดนึงครับว่าไอ้ตลาดทองคำ derivative เนี่ยหรือทองคำกระดาษเนี่ยคือ ธรรมชาติของมันนั้นไม่ได้มีทองคำจริง ๆ หนุนหลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ มันจะคล้ายๆระบบ fractional reserve ในธนาคาร คือมีทองจริงส่วนหนึ่ง แต่สร้างสัญญาได้มากกว่านั้น แล้วก็เอ่อตลาดพวกนี้จริง ๆ ไม่ได้ออกมาให้คนแห่มาถอนทองคำแท่งจริง ๆ ในปริมาณมากๆ พร้อมกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวเลขกันหน่อยไหมคะ เห็นว่ามีข้อมูลว่าแค่ปีเดียว มีการถอนทองคำแท่งจากตลาด COMEX ที่นิวยอร์กสูงถึง พันห้าร้อย ตันเลยเหรอคะ ซึ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยก่อนหน้านี้ ประมาณปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่อยู่แค่ราวๆ ห้าร้อย กว่าตันต่อปี อันนี้คือ โอ้โห ต่างกันเยอะมากนะคะ พันห้าร้อย ตันเนี่ยมันเท่ากับทองคำสำรองของบ้านเรา หกถึงเจ็ด เท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ เยอะมากครับ อย่างที่บอก พอใช้ระบบ fractional reserve เนี่ย คือทองจริงหนึ่งแท่ง อาจจะหนุนสัญญาได้เป็น สิบ แท่ง ทีนี้พอมีคนหรือสถาบันใหญ่ ๆ แห่มาขอถอนทองคำจริงออกไปเยอะ ๆ พร้อมกัน มันก็เสี่ยงที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า gold run ได้ คล้ายๆ bank run ที่คนแห่ไปถอนเงินนะครับ คือถ้าทุกคนมาขอทองจริงหมด ตลาดอาจจะไม่มีให้พอ แล้วก็อาจจะล่มได้เลย เพราะไม่ได้เตรียมรองรับการส่งมอบทองจริงในสเกลใหญ่ขนาดนี้ครับ
โห ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะคะ แล้วไม่ได้มีแค่ที่ COMEX ใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าได้ยินว่าที่ลอนดอน ตลาด แอล บี เอ็ม เอ ก็มีสัญญาณแปลก ๆ เหมือนกัน
ใช่ครับ มีสัญญาณจาก แอล บี เอ็ม เอ ที่ลอนดอนด้วยเหมือนกัน ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายทองคำแท่งใหญ่สุดในโลกนะครับ ก็เริ่มมีรายงานว่าการส่งมอบทองคำมันล่าช้า คือปกติเนี่ยควรจะจบในวันทำการถัดไป หรือไม่เกิน สองถึงสาม วัน T plus หนึ่งถึง T plus สาม แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องรอถึง สี่ถึงแปด สัปดาห์
โห นานขึ้นเยอะเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณชัดเจนว่าทองคำจริง ๆ ในระบบเนี่ยมันเริ่มตึงตัวแล้วครับ
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเขาเอ่อพร้อมใจกันเร่งถอนแล้วก็ซื้อทองคำเพิ่ม เยอะขนาดนี้ล่ะคะช่วงนี้
มีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ครับ อย่างแรกเลย ผลสำรวจล่าสุดของ World Gold Council ปี